มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไร้ปาฏิหาริย์ น้าค่อมชวนชื่นเสียชีวิตแล้ว ยังคงอยู่ในความสนใจของแฟนๆทั่วประเทศนะคะสำหรับอาการป่วยของดาราตลกคนดัง น้าค่อมชวนชื่น ที่เป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 และมีภาวะไตวายก่อนหน้านี้ ต่อมาไอซ์ ณภัชรินทร์ ลูกสาวของน้าค่อมได้ออกมาอัปเดตอาการล่าสุดของน้าค่อมผ่านทางอินสตาแกรมระบุว่า อัปเดตอาการคุณพ่อนะคะ ตอนนี้อาการคุณพ่ออยู่ในภาวะโคม่า อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว รวมถึงการทำงานของร่างกายโดยเฉพาะชีพจรกับความดัน ร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น คนบันเทิงจำนวนมากอาทิ จตุรงค์ มกจ๊ก เบนซ์ บุญญาพร เอมี่ กลิ่นประทุม เป้ย ปานวาด ท็อป ดารณีนุช แท็ค ภรัณยู เป๊ก สัณชัย บุ้งใบหยก แล้วก็แฟนคลับต่างออกมาเขียนข้อความแล้วก็โพสต์รูปของน้าค่อมกัน เพื่อส่งกำลังใจนี้ไปให้น้าค่อมหายป่วยไวๆ และต่อสู้กับภาวะวิกฤตนี้ให้ได้ ล่าสุดนะคะเพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าค่อมชวนชื่น ได้โพสต์ข้อความระบุว่า คุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้าค่อมชวนชื่นด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ